ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงรัฐบาลไทยเนาะค่ะ หลักหน่วยล่าง พร้อมเลขเด่นตัวเดียวมาได้บนล่างเดินเงี้ยวๆเดินมาจากงวดแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 งวดติดค่ะพี่น้อง สิเดินต่อบ่นะคะสิเดินให้ต่อบ่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องของสูตรเนาะค่ะพี่น้องเป็นเรื่องของสูตรนะคะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ หลักหน่วยล่างแม่น ๆ เนาะค่ะมีสูตรหนึ่งที่เดินมา20จักงวดเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9รวมแล้วมันจะเป็น20กว่างวด แต่พัดแอดเอามาลงสูตร เอามาเขียนออกมาจากเล่มยังบ่ทันหลุดนะคะ แต่เฮานับเอาแต่ข้างนอกเนาะค่ะนะคะ20กว่างวด เดินดีเดินต่อบ่นี่พี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งแนวทางนำกันเลยนะคะ ไปดูสูตรแรกนะคะ สูตรนี้เพิ่งจะหลุดงวดที่แล้วเนาะพี่น้อง ได้9836หลักหน่วยล่างต้องเป็นเลข0เนาะค่ะหลุดเนาะค่ะพี่น้องหลุด งวดนี้ได้06947นะคะ06947เนาะค่ะ มันเป็นเลขห้าตัวก็จริงอยู่พี่น้องเฮาเบิ่งไปเทียบใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะ ไปเบิ่งใส่กันกับช่องใหญ่ๆเพิ่นว่ามันสิเดินต่อบ่ประมาณนี้นะคะ ค่ะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปดูสูตรที่สองค่ะ สูตรที่สองก็คือสูตรนี้ หลักหน่วยล่างรัฐบาลไทยคือมีห้อยบวกหนึ่งคงที่ข้างบนนะคะเมื่อก่อนมันจะเป็นสามสูตรสามตัว สูตรสามตัวเบาผิดสามสูตรว่าซั่นสูตรสามตัวที่นี่นะคะมันก็เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา พองวดที่ออก87พี่น้องเห็นบ่สูตรมันมีแค่806แอดก็เลยล่องบวกคงทีแต้มหนึ่งเบิ่งว่าเพื่อให้เขาเดินบ่แม่นโสให้ถืกเด้ค่ะพี่น้องลองเบิ่งถ้างวดนี้เขาแล้วงวดนี้หลุดเฮาก็ทิ้งอยู่แล้วนะคะ ที่นี่แอดเลยบวกค่าคงที่เข้าไปเขาจะเป็นแต้มจะเป็นเลข7 เป็นเลข 7 ปุ๊บ มันก็คือเข้า 87 เนาะ บัดนี้ได้เริ่มบวกค่าคงที่ไว้ เดี๋ยวนี้จะเป็นเลขสี่หลักได้บัดนี้ งวดที่แล้วเฮาได้ 2401 ใช่ติบัดนี้ ปรากฏว่าผลออก 200 ก็อยู่ในระบบอยู่ค่ะ สามตัวเก่าบ่ได้ออกนำค่าคงที่เนาะ เฮาก็เลยถือโอกาสบวกค่าคงที่ เราเริ่มบวกคงที่มาตั้งแต่งวดที่ 7 เพราะว่า 462 มันก็เข้า 06 795 มันก็เข้า 85 462 มันก็เข้า 36 462 ก็เข้า 32 462 ก็เข้า 54 เฮาเพิ่งจะได้มาเปลี่ยนค่าคงที่ตอนงวดที่ออก 87 เนาะค่ะ เพิ่มเข้าไป 1 6 7 7 เข้า 87 งวดที่แล้วอยู่ในระบบอยู่ แต่เฮาจะถือเป็นค่าคงที่เป็นที่ตั้งเพื่อให้เดินต่อนะคะ งวดนี้ได้ 0289 ที่หลักหน่วยล่าง ไปดูสูตรที่ยังไม่หลุดค่ะพี่น้อง สูตรนี้ที่ยังไม่หลุดที่เดินยาวๆอยู่เนาะค่ะ เดินลงมาจังสี่เลย งวดที่แล้วก็เข้าเลข 0 ถามว่าหลายตัวบ่ ใช่ค่ะ หลายตัว ห้าตัว แต่เฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ เฮาเอาไปเป็นแนวทาง แล้วมาเบิ่งใส่กันกับ แอดชอบเฮ็ดเป็นสถิติออกมาให้พี่น้องเบิ่งนำนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นสถิติการเดินของแนวทางเนาะ สูตรหลุดแล้ว กับสูตรที่ยังเดินอยู่ ชนกันที่ตัวไหน ชนแล้วไม่มาก็มีดอกพี่น้อง เอาแอดจะถมให้ไว้ให้เห็นหัวข้ออยู่เนาะค่ะ มันเงิ่งกระดาษมันแผ่นบาง ถืกอากาศแน่จังซี้มันกระดุ้งเราพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแอดปิดไว้เพื่อบ่ให้ลมมันพัดเนาะ ตัวเลขมันจะได้นิ่ง สูตรที่ยังไม่หลุดได้ 25807 สูตรที่ยังไม่หลุด 0289 ชนกันที่ 028 สูตรที่หลุดแล้วหนึ่งก็ 06947 ชนหยัง ชนที่เลข 0 ชนที่เลข 9 เนาะค่ะ แต่มันเป็นสูตรที่หลุดแล้วนะคะ แต่สูตรที่ยังเดินอยู่ก็คือ 258 280 เนาะค่ะ รอง 9 เนาะค่ะพี่น้อง รอง 9 0 นี่ชนอยู่ ถ้าจะเอา 20 นั่นก็คือชน 028 นะคะ ที่หลักหน่วยล่าง แอดตามที่สูตรที่เฮาเฮ็ดมาของแอดเองเนาะ แอดฟันเลยว่า 2 มาล่างแน่นอน สูตรบ่หลุดเบิดเนาะพี่น้อง จะเป็นชนแบบบ่ได้บรรยะบรรยัง ชนแบบบ่ธรรมดา บ่เคยชนแบบนี้นะคะ 2332 บ่ ข้างล่างพี่น้อง อันนี้แอดมักดอกนะคะ เอาแคปเอา แล้วก็เบิ่งสูตรที่ยังบ่หลุดบัดนี้ พี่น้องมักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ สูตรที่ยังไม่หลุด 25807 ค่ะ พี่น้อง แคปเอาเด้อค่ะ ไปเบิ่งสูตรเลขเด่นบัดนี้พี่น้อง เลขเด่นตัวเดียวที่เดินยาวๆ ที่ยังไม่หลุดเนาะ พร้อมวิธีทำ นี่คือวิธีทำค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเราได้ 3 แต่ไปหลักร้อยนะคะ ธรรมดาแล้วก็สิไปบนล่างเดินมาจังสี่ยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุด งวดที่แล้ว 3 ไปหลักร้อย ตัวเดียวหนึ่ง เอฟซีว่าเอาเลยแอดเฮ็ดต่อเลย ก็เลยเฮ็ดลงนะคะ หลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนสองครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวก 2 5 บวกกันหนึ่งครั้งได้ 5 2 2 4 4 บวก 5 ได้ 9 9 บวก 2 ได้ 11 เอ็ดคือ 1 1 บวก 2 คงที่ได้เลข 3 ค่ะพี่น้อง แคปเอานะคะ พี่น้องว่ามันสิเดินต่อบ่ ได้เลข 3 เม็ดเดียว แอดเฮ็ดสูตรเลขเด่นตัวเดียว 10 สูตรในช่องของเจ้าของเนาะ ชน 3 อยู่ 8 สูตร พี่น้องสิมาให้แอดบ่นะคะ นี่ก็บ่มีไผรู้จักคนเนาะพี่น้อง ว่าตัวพี่น้องเองหรือตัวแอดเอง แม้กระทั่งผู้คิดผู้คำนวณก็บ่รู้คือกันพี่น้องว่าสิมาบ่นะคะ เพียงแต่เฮาเว้าไปตามสูตรซื่อๆ เนาะค่ะ สูตรหลักหน่วยบ่มี 3 พอโตเด้ค่ะพี่น้อง 32 บ่ งวดนี้แอดมักดอกนะคะ ความมักของเจ้าของเอา สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง แอดว่าสิเอาสูตรนั้นลงต่อบ่ได้นะคะ เวลาสิเบิดแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเนาะ เป็นจั่งใดลาวพัฒนามื้อคืนค่ะ เซียนสารคามเข้าสามงวดติด ซ้ำบ่หนำมื้อคืนนี่แตกบนแตกล่างอีกต่างหาก เลขสี่คู่เนาะ เข้าตัวเน้นเลยค่ะที่ 6996 เป็นตัวกลับเนาะ เพิ่นของเพิ่นมี 62 กับ 69 แต่เพิ่นออกที่ 29 กับ 96 นะคะ 26 กับ 96 6 จะอยู่หน่วยของเพิ่น 6 จะอยู่ 10 เนาะ ตามกันต่อพี่น้อง เซียนสารคามเคยเฮ็ดได้สี่งวดติดที่ลาวพัฒนา ไปลุ้นกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีพี่น้องที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ